ไปตกบ่อบาดาลติ
เอ้ยหมู่เดียวกันเนาะตกบ่ขนาด
เอ้า
พูดอะ โอ้ แม่นประตูส่งน้ำบาดาลโอ้อันนั้น หมองบ่อบาดาลเขาเอิ้นหยังล่ะ บ่อใหญ่ๆนั่นแหม
โอ้บ่ครอบประปาบ่
คล้ายๆเออบ่อประปานั่นแหม
เออ
อันมองมันสูบลงเขาเอิ้นหยังมองสูบดึงคนลงแหม
โอ้
โอ้ เออประตูน้ำอ่างทอง กรุงเทพ
หมู่นี้มันมีบ่มันคลองบักใหญ่ๆเลยบ่
คลองใหญ่ๆแหมอัน
เออถ้าในกรุงเทพแหม
แม่นคลองส่งน้ำแหม
โอ้
สามคนไปหมดเลยก็สิไปเต้นไปซอยกันตัวเนาะ โอ้ เด็กน้อยผู้ชายซ้ำ
ที่ไปเลย นี่ที่เลยที่เลย
โอ้ยมันกับผู้ใหญ่เติบอยู่นี่13 ปีไหม
ใหญ่สาม ตอบมันได้ น้ำตายมีไหม ตายแน่นอน
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ในบ้านนะคะพี่น้องค่ะในร้านของยายหลานเองนี่แหละจ้าพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นหยังจั่ง ถ่ายว่าติเพราะว่า ก็มีการซ่อม ปรับปรุงบำรุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บำรุง มันแตกมันร้าวนะคะพี่น้องค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยจ้างช่างเพิ่นมาปรับปรุงให้เนาะค่ะเนาะคันจั่งซั้นจอมจุ้นก็คือสินอนบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะคันเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ย่างได้บ่ สิย่างได้
ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจจ้านะคะเบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องค่ะจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ปูทีละ
ขอบคุณ
เห็นอยู่ไสเขาปูทีละแผ่นผมติปูทีละสี่แผ่น
มากๆนะคะ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องค่ะ
ก็บ่ล่ะก็สิยายปูให้มันสูสีไปตัวเนาะ
เรื่องสูสีเขาไปเหยียบจังได๋ซั่นเด้อ
บ่ย่างไป
ไปทางคุณไปทางพี่
เข้ามาเข้ามา
แล้วก็ ปูหนาลง
เอามา
การใช้เครื่องเจ้ามันบ่ทันได้บ่ทันให้ ทำ ว่าเขาพอดีแต่แค่ว่ามันออกเข้มคือเก่า มันสิตำมันแซ่บๆนัวๆแล้วออกเข้มคือเก่าโอ้ยเผ็ดโพดคือเก่าหั่นนะ เอ้ย ผม ทำทาดึง ลีลาครับผมว่าแต่มัน เขาเฮ็ด
มาเฮ็ดเอาเตี้ย
เออมาเฮ็ดเอา
โอ้ยอย่าจะว่าผมเฮ็ดบ่ได้เด้องานแบบนี้เด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ แกรับปากแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเอา พวกผมเฮ็ดบ่ได้เด้องานนี้บ่ซื้อรถ
ยกหลังบ้านขึ้นบันไดขั้นหนึ่ง บ่
หืม
เทพื้นยกพื้นขึ้น
พูดของเต้
วางเลยได้หลายวางเลย
หมดไป
หมดแล้ว ยังตัด
หมดแล้วประมาณนี้จะสองถัง สองถังเต็มๆขึ้น
เอานี่นะเกียง
เอา ไปเมืองใต้นี่หันไปผสม ประมาณจะสองถัง
เอาไปเอา เอากระปุกไปเอาก็ได้ ประมาณอย่าเอาแบบเก่าเด้ออย่ามันได้แตกเพราะว่าผมนี่
เป็นไงโอ้
มันกระเบื้องมันตากแดด
ว่า โอ้ขอบคุณขอบคุณ ปูแล้วมันก็แตก
เอาวางลงมัน นิ่มเดียว ผมรีบออกมา
ผู้เดียวก็เสียพ่อแล้ว ก็ปวด
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ร้ายสมุทรปราการพระประแดงเกิดเหตุรุนแรงแรงขนาดไหนข้างหลังนี่ถูกกำแพงความตายกำแพงความตายเพราะอะไรกำแพงคือการฝั่งหนึ่งหลานฝั่งหนึ่งอาจริงๆถ้าเราเรียกเป็นตายได้นะแต่เอาหลานหลานเนี่ยฝั่งหนึ่งอาฝั่งหนึ่งหลานเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอาเกิดว่าหลานกำลังจะต่อเติมกำแพงอาไม่ยอมพอไม่ยอมเถียงกันทะเลาะกันจากนั้นใช้อาวุธปืนฆ่าหลานชาย ฆ่าสะใภ้ตายแล้วตั้งใจจะฆ่าลูกหลานในบ้านยกครัวรอบนี้ควงปืนบุกเข้าไปรัว
ผู้เดียวก็เสียพ่อแล้ว
ยามจะหนี แต่พยายามเอี้ยวตัวไปทีเนี่ยคนที่ถือปืนแค่กระดิกตัวไปแล้วขาคนที่จะหนีมันเป็นทางพังปืนได้เพราะความเร็วของกระสุนปืน 0.02
ไวมาก
แล้ว
กระพริบตาทีเดียวยังไม่ทันเลยอ่ะ
เป็นฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ในหนังเท่านั้นคนจริงๆไม่มีทางวิ่งหนีกระสุนปืนได้เหตุการณ์นี้คุณเอโดนไป4คุณปูโดนไปอีก4ฆ่าคาบ้านคาที่เหตุการณ์นี้สยองขวัญเมื่อวานนี้พระประแดงซอยบุญถนอมสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการปมปัญหามาจากกำแพง คือร้องข้ามกำแพงมันสนุกแน่แต่รอบนี้ร้องเหมือนกันแต่ไม่ใช่ร้องเพลงร้องด่าร้องท้า ให้กำแพงสองด้านซึ่งกำแพงซ้ายมือเป็นกำแพงเตี้ยไม่ใช่กำแพงเก่าเป็นกำแพงบ้านเราทั่วไปจะเลื่อนได้ก็ได้หรือจะเห็นหน้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่กลับกลายว่ากำแพง กลายเป็นกำแพงแห่งความตายเอ๊กับปูคือเขาน่าจะมีปัญหากันนานแล้วเรื่องกำแพงคุณเอ๊คุณปูคนตายเนี่ยเขามีปัญหากับอาเองอาคือน้องพ่อแล้วมีปัญหากันค่อนข้างนานคือเข้าใจว่ามีปัญหาเขาอยากเห็นหน้า พอกลับมาอยากเห็นหน้าเอาไงดีวะกำแพงมันเตี้ยต่อระแนงขึ้นไปต่อขึ้นไปจะได้เป็นกำแพงปูนหรือถึงขั้น ก่อขึ้นไปเอาแค่คล้ายๆกับระแนงมีสังกะสี ขึ้นไปอีกทีได้ไหมให้เป็นแบบนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าการก่อระแนงให้สูงขึ้นอาทิไม่พอใจอาทิเป็นใครก็เป็นอานี่แหละและเขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านยืนกรานยาเลยใช้คำนี้เลย
เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่บ้านอาจจะมีเหมือนกับมีเขาเรียกอะไรนะอำนาจในการสั่ง
ซื้อปืนมีสิทธิ์ในการซื้อปืนซึ่งเป็นสิทธิ์ของหน้าที่สวัสดิการดังนั้นจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแจกปืนไปแต่คราวนี้ไม่แน่ใจว่าปืนที่ใช้ปืนที่ได้เป็นปืนจากการแจกของกรมการปกครองหรือเป็นปืนที่ซื้อจากสวัสดิการแต่ความเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ใช้ปืนตัว ยายหลานข้ามเจาะกำแพง เอ้าจะเจาะฝั่งคุณอาหรือฝั่งใครจะเจาะฝั่งบ้านเขา
ทางน้ำ
อันนี้ออกมั้งนี่
เออออกไปหมดเลยลูก
หลังจาก5 คนเดินกลับมาลูกสาวแดงบอกพ่อหนี
ขอให้คุณ
ไม่เอาตังค์เพราะว่าเวลาที่มีตังค์จะลำบากก็เลยเอาตังค์ใส่นาฬิกาเอาไปใส่หน้ากุญแจและขับรถหนีหายไปในพื้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คิดว่าหนีไปได้ง่ายๆเหรอคะ มีคนตายคาบ้านเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวทั้งซอย ไม่ว่าคุณเป็นใครคุณก็หนีกฎหมายบ้านนี้เมืองไทยไม่พ้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับทราบเรื่องนะคะคุณผู้ชมเขาตามค่ะและในการตามตัวมาเพื่อดำเนินคดีในครั้งนี้ปฏิบัติการไล่ล่าข้ามจังหวัดก็เกิด
กระแป๋งใส่น้ำ
เออ
เดี๋ยวนี้ใส่น้ำ
เออใส่น้ำก็ได้
โอ้แล้ว เออไม่เป็นไร
ยังเขาขากันแล้วแต่ว่า
นะ อันนี้ก็
บ่เขาขากันยังว่าหันถึง
โอ้ กำแพง มรณะ